สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวทีนักเรียน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านวังตะลาดสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสามค่ะ
เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าหนึ่งวันของโรงเรียนเราทำอะไรกันบ้าง พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลย
เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงโรงเรียนจะจะมีคณะกรรมการสภานักเรียนและครูเวรประจำวันทำหน้าที่จราจรดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคนค่ะ และทุกเช้าเราจะช่วยกันดูแลความสะอาดพื้นที่ต่างๆ ในโรงเรียน ทุกคนต่างรู้หน้าที่และรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดี
กิจกรรมช่วงเช้าเคารพธงชาติเราก็ไม่ต้องตากแดดกันนะคะทุกคน หลังเคารพธงชาติคาบแรกจะเรียนเป็นโฮมรูมโดยครูที่ปรึกษา นอกจากจะพบปะพูดคุยแล้วเราจะได้เขียนตามคำบอกภาษาไทยคำพื้นฐานแต่ละระดับชั้น เพื่อฝึกทักษะการเขียนทุกๆวันวันละสิบคำเราทำแบบนี้มาหนึ่งปีแล้วเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาเราไปดูบรรยากาศในการเรียนการสอนช่วงเช้ากันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ได้เวลาพักกลางวันแล้วค่ะเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
คาบเรียนตอนบ่ายทุกวันอังคารจะมีครูจากวิทยาลัยการอาชีพบำเหน็จณรงค์มาสอนทักษะอาชีพให้กับนักเรียนจะเรียนอะไรกันบ้างไปดูกันครับ เพื่อสร้างพื้นฐานอาชีพและช่องทางในการหารายได้เพิ่มเติมให้กับเราหลังจากจบการศึกษา เป็นนโยบายของทางสำนักงานเขตร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพในพื้นที่ ทุกโรงเรียนขยายโอกาสในเขตเราจะได้เรียนทักษะอาชีพเหมือนกันครับ
ได้เวลาเลิกเรียนแต่กิจกรรมเรายังไม่หมด ก่อนกลับบ้านทุกคนจะนำขวดพลาสติกจากการใช้ระหว่างวัน มาทิ้งก่อนกลับบ้านกับกิจกรรมขวดแลกกลับหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมาเราสามารถแยกขวดพลาสติกจากขยะทั่วไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมทั้งขวดเหล่านี้ก็นำไปขายได้ด้วย
ยัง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 ไม่หมดเรามีการเรียนซ่อมเสริมช่วงหลังเลิกเรียนให้กับนักเรียนที่อ่านไม่คล่องและเขียนไม่คล่องค่ะ โดยมีคุณครูทำการสอนสี่กลุ่มหลังเลิกเรียนหนึ่งชั่วโมง เพื่อพัฒนาการอ่านและเขียนทำมาแล้วสองปี สามารถพัฒนานักเรียน จนได้คำชมจากผู้ปกครองค่ะ
และทุกคนล่ะคะอยู่ที่โรงเรียนทำอะไรกันบ้างมาแชร์กิจกรรมดีๆให้ทุกคนเห็นกันค่ะสำหรับคณะกรรมการสภานักเรียนต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ